เข้าไป ไปครับ เช้าของอีกวันก็ ตื่นสาย มีทำถนนด้วย เราจะไปวัดเซนโซกันนะครับที่อาซากุสะ วันนี้พาเที่ยวด้วยนะ
ใครพาใครเที่ยวอ่ะ
<laughs>
ร้านตัดผมตัดผมไหม
ไม่
สถานีเดียวปะ
เซนโซจิเห็นไหม ประตูหนึ่ง ตรงไปโน่นโน่นโน่น
แล้วต้องประตูหนึ่งประตูสาม
หนึ่งหนึ่ง หนึ่งใกล้สุด สามก็ได้แต่หนึ่งใกล้สุด ไป
นี่วัดครับเนี่ยวัดเขา
อืม คนมาเที่ยวเยอะนะอาซากุสะ อืม จูคู่หมู
เนี่ยต้องถ่ายอันเนี้ย
เอา กล้องมา เดี๋ยวจะถ่าย คุณก็ถืออันนี้นะ
ปิดก่อนดิ
ครับตอนนี้ก็ อยู่แถวๆรอบๆตัว วัดเซนโซ แดดดีนะวันนี้
ร้อนแหละ
<coughs> แล้วเดินหาอะไรกินหน่อย หิวข้าว
ข้าวแล้ว
ฮะ
หิวข้าว
หิวข้าวแล้ว
หิวกาแฟมากตอนนี้อยากกินกาแฟ นี่ไงชา อ๋อจับฉลากอ้วน
เหรอ
เออเอาไหม เท่าไหร่วะพันเยน ไป1,000 เยนมันได้อะไรก็ได้
เอาดิจับไป
เอามาเอามา1,000ตังมา1,000ก็200 200 230
แล้วแต่
ได้อะไรเนาะ เอาอะไรคะ
เอาตุ๊กตาตัวใหญ่ๆ เอาอันเดียวนะเออ
เด็กน้อย
<laughs> แกดิ ได้อะไร number 4
อ๋อ
number ข้างล่างข้างล่างนี่ช่องนี้
เอาอันไหนคุณ
ไหนก็ได้นี่มาน้อย
อันนี้ไม่น่ารักเหรอ นี่ปะ เอ้ยน่ารักเหรอ
คุณชอบไปไหนคุณก็ต้องเอาไว้ไง
วันนี้
เอาเดี๋ยว โอเคอันนี้ ไป
ฮะ
ได้แล้ว
230
230
บาทไทย
<laughs> ซื้อน่าจะถูกกว่า
เอามันจะเอามัน
แดดดีจังวันนี้ เห็นคนต่อคิวเยอะก็เขาขายอะไรไปดูกัน
มัน
special มัทฉะ
ร้านดังร้านดังยังนะตามภาษา
sweet น่าจะเป็นร้านดังในอาซากุสะนะเพราะว่า คนเต็มเลยนะ ดูน่ากินเนี่ยดูเขาถือมา
ก็อยากกินอะไรอย่างเงี้ยข้างล่างเป็นสตรอเบอรี่เห็นปะ
ดูดิ เฮ้ยมันมีหลายอย่างนะ
เออ
ดู เดี๋ยวลองกินนะว่า
ก็ถ่ายรูป มันมีกาแฟด้วยจ้ะ
คนเต็ม เราต้องมาต่อคิวนะ
เป็นแบบร้อนด้วย ใส่แบบ
ลืมบอกไป ว่านู่น โตเกียวสกายทาวเวอร์
รู้เห็นปะ
เฮ้ยชี้ดิ เดี๋ยวค่อยถ่ายรูปอ่ะแต่เรากินของก่อนแล้วถ่ายรูป
ไปตอนนี้ก็เขาก็แย่งคิวเต
ชอบไหม
เขาก็เรียก เอานี้แหละ
จะรูปเอาไหนสรุปเอาไหน
ชาเขียว
ชาเขียวหนึ่งอันนี้หนึ่ง เครื่องบดตัวนี้
สิ่งที่เราได้กินออกมาให้เรากินคืออันนี้แหละ
มันเหมือนเครื่องโม่แป้งบ้านเราเลย
เออสมัยก่อนอะที่เรากินมะม่วงแป้ง
แป้งเขาใส่
เอาอันนี้
งั้นเขาเอาชาเขียวนะ
ก็นี่ไงในชาเขียว คุณไม่เอา
ก็มันผสมคนละอย่างกัน
แล้วแต่ชาเขียวนมเหรอ
อืมอืม
เนี่ยนะ
อืม
อยากลองอันนี้ อันนี้ไม่เอาใช่ไหมน่ากิน
เออเออโอเคโอเคอันนั้นอันนี้
This one
อันไหนเอาไหนเลเวลไหนอันนี้อันนี้แล้วก็
and ฮะ this one yeah and one
เอ็นโมจิวัน
Yeah กินนี่นะ
อ๋อกินนี่กินนี่ นี่น่ากินจัง
ลองไปเวฟก่อน อ๋อ
ได้แล้ว
โอเค ก็จะนั่งตรงนู้นก่อนนั่งตรงนู้นก่อนก่อน นั่งตรงนี้กูนั่งน่ะกูนั่งจอง มันคืออะไรคะ
โมจิชาเขียว
โมจิชาเขียว
อุ้ย
ไม่ได้ถ่ายรูปไว้ก่อนไง
ไม่ถ่ายแล้ววิดีโอไว้เลย
แกะก็ไม่เป็นเอ้า
อืม
ถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณ
กี่บาท
100ก็23 บาท อันนี้มันเท่าไหร่นะ
300เท่าไหร่ 350
300 ก็ประมาณ
โหเย็นอ่ะ
2 4 6 70กว่าบาทลูกหนึ่ง เออ อร่อยปะ <laughs> ขอกินบ้างดิ เอากี่คำหนึ่ง
มันเหมือนมีถั่วแดงข้างในด้วย
ไม่ อร่อยอ่ะ
อืมชาเขียว
อืมหอมอ่ะรีบกินดิมาไหลแล้ว
อีกคันนึง นิ้วเอาไว้ด้วย
เขารู้เลยเขาไม่พอ มาแบ่งเขากินเลย อืม อืมขาวเต็มเขา ไอ้พูดนะ
อืม
อร่อยนะ
มันเหมือนไอศครีมอ่ะ
อืม ไอศครีม
อืม
มันจะ
นะไหนของคุณอันนี้ของเขามา ไหนชิมดิอร่อยเปล่า
เดี๋ยวก่อนถ่ายรูปก่อนดิ
อืมอ่า นี่มันถั่วแดงปะเนี่ย เอาทาน ชิมดิ อร่อยเปล่า ลองชิมมา นี่มันถั่วแดงปะเนี่ย เหมือนข้าวเหนียวเลย อืม มันเป็นเหมือนวุ้น วุ้นอะไรน้ำตาลมันวุ้นวุ้นอ่ะ แล้วมันต้องกินคู่กับอันเนี้ยจะพอดี รสน้ำมันข้นเข้มข้น นู่นซากุระอยู่ข้างบน
แล้วแต่โซน ก็ฝนตกนะถ้าฝนตกมันจะร่วงไว
อืม นี่ก็ขนมเต็มเลย เขาไม่เข้าไปข้างในนะคนเยอะ
ถ่ายแค่ตรงนี้เหรอ
เดินเข้ามาดูใช่มาดูแค่ตรงนี้พอ
ถ่ายรูปเหรอ มันเยอะมากเลย เหมือนไทยเลยเนาะแบบว่าเวลานั่นมีวัดแบบเทศกาลก็คนจะเยอะ
อืม มาโทรศัพท์มาเดี๋ยวเราไปดูเลยนะมอนชิชิ ซื้อมอนชิชิไปฝากพี่นีหน่อย สาวดูสาวญี่ปุ่นดูสาวญี่ปุ่น คน สาวญี่ปุ่นเนี่ย เออดูสอง มอนชิชิ แล้วเลยปลาด้วย
ที่ประเทศไทยตัวละ10,000ตัวหนึ่ง8,000 พันทีละ6,000
อืม
แต่ที่นู่นขายตัวละ8,000ตอนนี้ตัวกลาง ใช่ เดี๋ยวจะซื้อให้พี่นี้แบบอันนี้ตัวเล็ก
นี่เหรอ
เอออยากกินปะล่ะนี่ไง
เอาดิ
ไอ้อะไรวะ เราก็ไม่
อยากกินใช่ไหม
คนต่อคิวด้วยนะ
เรามารอ กินเนื้อย่างกันดีกว่า เมื่อกี้ทาง พนักงานร้านบอกว่ารอให้เรารอ15 นาที เหนื่อย
กินได้ดีไหมเหล้า
ลองดู
อะไร
เรามากินเนื้อย่างกันนะคะ
เดี๋ยวที่
ถอดรองเท้าก่อนนะคะ ไม่ไหวแล้วค่ะ
นี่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 
อะไรอ่ะ
เหล้า
เล่าอะไรอ่ะ
ที่คนญี่ปุ่นเขากิน ก็เหล้าเหมือนเหล้าคนผสมโซดา
มาลอง
นี่แหละ
เราจะใช้นี่สั่งเหรอ่ะ
เออผมดูคือเขาต้องสั่งเป็นบางคน แก้วละ500 500
อืม เหล้า
อร่อยปะ อร่อย
เหมือนแบ็ค ตระกูลวิกกี้
มันไม่ได้เวฟมันเป็นปูอะไรวะ
มันเป็นตระกูลวิกกี้
ไฮโปร ไฮโปรเหล้าไฮโปรที่เป็น ไอ้เนี่ยเออ
ไม่แต่มันคือวิกกี้ไงตระกูลแบ็คตระกูลโก
ไฮโป ไฮโปที่มันเป็นขวดสี่เหลี่ยม
อ่า
แต่มันไม่ต้องกิน
อร่อย ได้อยู่นะ
ว่าอร่อยชอบกิน เอาไปย่างได้แล้วนะ
นี่ได้แล้วดิ โอเคได้อยู่ เอออร่อยว่ะ
ไม่มีกลิ่นเลย
อืม
อร่อย
ไม่อร่อยอ่ะ
สั่งอีก มารอขึ้นเลยอ้วน
อร่อย เออมันอร่อยวะ
กระเจี๊ยบอร่อยไหม
โอ้น้ำ <coughs> จิ้มเขาอร่อยนะเนี่ยถือว่าใช้ได้เลย
แค่กระตุ้งปึ๊บ
ฟัง ทำไมไฟมันแรงจัง
เอามันอย่างนี้แน่ มันนั่นนะที่เขาย่างกันให้ไฟลุกๆแล้วก็ขึ้นเลย โอ้ แล้วก็จุ่มลงไปเลย พอแล้ว
เดี๋ยวเรามากินวากิวใส่กระเจี๊ยบกันสับปะรดเผาด้วย แล้วก็หอมซอยดูว่ารสชาติจะอร่อยแค่ไหน อืม อร่อย อร่อยมาก อืม นี้ เราเนี่ยก็เป็นโปร อันนี้ผสมพวก คล้ายๆชาเวฟแต่นู้นจะเป็นไฮบอล
ดาวิกกี้
วิสกี้กับโซดาแต่เขาเรียกที่นี่ไฮเขาเรียกไฮบอล อร่อย โอ้ยที่นี่เค็มชิบหาย
เค็มไงเดี๋ยวนี้เค็ม
เนี่ยไม่ปิดเลยอ่ะ
เขาบอก บางตัวเรากินเยอะเลย แก้วเนี้ยก็กิน มันรู้ว่าเรากินเก่ง เอาส่งรูปให้คุณลุง
รถเมล์เขาเท่จัง
<laughs> เออ แล้วก็ใส่ชุดเท่นะเขาให้ชุดแบบเรียบร้อย
นู่นเห็นไหมน่ะ นู่นเนี่ยโตเกียวทาวเวอร์
ถ่ายรูปได้ไหม
นู่นเดี๋ยวเดินไป เราก็ออกจากอาซากุสะแล้ว ตอนนี้มาไหนต่อนะ
สถานีอุอิโนะ
สวนใช่ไหม
สวน อุอิโนะ
มาถ่ายรูป
อุอิโนะ station แดง อันนี้มันจะตัวเล็กกว่านะว่า อ๋อมันอยู่ที่คุณสีฟ้า ใช่อันนี้สีฟ้าหรือว่าอะไร อันนี้มันตัวใหญ่นะ
ไม่ได้เอาแขวน
ตรงเพนแบบนี้
แขวนต้องเอาตัวเล็กๆสิ
ก็ตัวเล็กนี่ไง แต่ว่าเอาสีฟ้า เนี้ย
ชอบสีนี้
มันเป็นผู้หญิง